ไป พูดไปเลย
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าเช้าครับ เช้าเช้าก็อยู่ ผม อันนี้ก็ เตรียมตัวที่จะ ลงเขมรครับ ไปงานแต่งครับ วันนี้ไม่ได้ไปงานแต่งสราวุธนะ ไปงานแต่งที่เขมร นี่ครับ เตรียม วันนี้ก็เราก็จะเอาเจ้าฟอร์ดนี่ลง <coughs> ลงไปประเทศเพื่อนบ้านครับ <coughs> นี่ ก็ลงไปก็ไม่มีอะไรก็ซื้อแตงโมจากไทยนี่แหละ ซื้อแตงโมจากประเทศไทยนี่แหละครับ เอาลงไปฝาก ลงไปฝาก ญาติพี่น้อง ตรงเข้าห้องน้ำ
เอาโตตรงนี้นะ
อาจจะไปไหนอีกนะนะ
เฮ้ย เอารถไป
ฮะ
เอาโต๊ะรถไปไหน
เนี่ยจะไปไหนน่ะ
ไอ้บอลประเทศที่นี่
โอ้
ไป
ตู
บอลประเทศ โอ้หมดเลยเฮ้ยที่มารับเลย ต่อ ไป
บอกว่าให้เอารถไปจอดที่บ้านพิธีเลย
จอดไหนแน่ครับว่า
ฮะ ฮะ
จอดไหน
รถจอดบ้านพิธีเลย แล้วเราก็ขับไปนู่นแล้วก็ออกพร้อมกัน
กระเป๋าผมผมขึ้นรถใช่ไหมเนี่ย
ขึ้นแล้ว อันนี้ อันนี้พลขับ
หืม
ลงเขมร
เออพี่ขับไปก่อน เดี๋ยวผมจะ
<laughs> โอ้ใส่แว่นอะไรตั้งสองสามอันขนาดนั้น
ต่อเขมิ้น สายตาไง
อันนี้เอาแว่นอะไรชิมาโน่ป่ะ
หืมหืมจิวชี่
ฮะ <laughs> โอ้เดี๋ยวก็ไปนู่นเลยยังวะ
ไม่นอนเลยเหรอ
ก็บอกว่าให้เอารถไปจอดไว้นู่นนะจอดไว้นู่นเลยไม่นั่นไม่ขับแล้วก็ให้ขับไปบ้านเนาะ บอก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 ให้เป้นะเอารถไปจอด
อ่ะต้องโทรหาเป้ไหม
เออให้ให้เอารถไปจอดเออ
พี่ที่พี่ที่อารถไปจอดนู่นหลังนี้
อ๋อ
เอารถจอดอยู่บ้านทีเลย ที่จอดเยอะแยะ จอดหน้าบ้านหรือเข้าข้างในก็ได้
จอดข้างในแหละมันหลายวันเลย
นั่นเลย เออสองวัน <laughs> เวลามันทำอะไรแล้วมันวอกวากวอกวากวอกวากอย่างนี้แหละ
อันขแม่มันสั่งมาตอนเช้าสนะจัดของให้มันไม่ทัน
เออ มันแปลกเนาะ
เออ
ไอ้วันก่อนๆมันก็ไม่สั่ง
อันนี้มันจะให้ไปรับตะนันอะไรอยู่นู่นนายโทไม่ไป
เออไม่ไป
ไปรับอะไรอยู่บ้านเขาดินเหนือ
เออต้องไปรับทำไม
เฮ้ไอ้ พิธีแกบอกเอารถจอดบ้านแก เออ
ให้ ให้เป้ให้เป้ไปเลย
อันนี้เอารถขึ้นมาเก็บ
ต้องเอาขึ้นมานี่แล้วไอ้นุ๊กไอ้ไหนจับไอ้ไหนเนอะ
เออทำไมไม่จอย
ไอ้ไอ้จะเอาไอ้จะไปเคลียร์ไก่นางก่อน
<laughs>
เดี๋ยวไม่มีเงินไม่มีอะไรใช้ไอ้นอกตัวโรเบียสน ต้องเอารถจอดมาเอาเนี่ยใจมา
แต่เอาเงินไปให้ก็ใช้ไป สักสองพันสามพัน
เมื่อกี้ก็แม่เป้รออยู่นั่นเหรอ
ฮะ
แม่เป้รออยู่นั่นเนาะ
ใครนะ
ไอพี่ไปบ้านใช่ไหมนี่
ก็นั่นแหละก็ ก็ก็พิธีให้ชายโทรชายไม่โทรหาพิธีไง เออให้มันจอดรถนั่นแหละเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง
นี่
อีกอย่างหนึ่งมันทีกับพิธีเนาะไอเราสามคนเรา
เออ ก็นั่นแหละ
สี่คนตะนัน
ยาวน้องแม็กอีก
ก็เตรียม
มันออกมายัง
เตรียมตัวจะลงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ให้นายวางก่อน
แหม งานแต่งอยู่ที่บ้านเราก็มีแต่เราอยากไปศึกษาวัฒนธรรมการแต่งงานที่ประเทศเขมร เนาะ ใช่ไหมเจ๊โต้ง แต่งงานที่ประเทศเขมรใช่ไหม เขาจะแต่งแบบไหนเขาจะทำยังไงเราจะไปดูวัฒนธรรมการแต่งงานของเขาไง
ครับ ครับ
แล้วอีกอย่างเราก็ บางที เอฟ ซี อาจจะถามว่าญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรอกครับ
เพื่อ
มันฮะ
เพื่ออาจารย์ชายจะได้เมียอยู่เขมรอีกจะได้รู้ว่าท่านทำเขา ใช่ไหม
<laughs> ใช่
อาจารย์ชายจะได้ไปเมียเผื่อพวกพวกไปงวดนี้สิ
ใช่
เออ เผื่อเขาได้เมียเขมรเขาอยากให้แต่งจะแต่งแบบแบบแบบเขาถูก
โอ้จะได้แต่งแบบเขา
อืมจะแต่งแบบเขาถูก
เราเราแต่งแบบเราไม่ได้บอก
อืมเอ้า นั่นเนาะ
<laughs> โอ้ย
ได้ครับ
แล้วรถเรานั่งกี่คันนี่โอ้ยนั่งกี่คันนั่งกี่คน
นะ
<laughs> รถเรานั่งกี่คน
ไม่รู้เลย
<laughs> เดี๋ยวผมนั่งแคบก็ได้ ยากหรอก ขับรถผมเนี่ยเหมือนได้ขับรถใหม่อะเหมือนออกจากเหมือนออกจากศูนย์เลยอะ อะไรนี่แน่นเปี้ย <laughs> ไม่มีหลวม
ของผมนี่เสียงแล้ว ช่วงล่างไปแล้ว
<laughs> ฟังฟังแต่เสียงเครื่องก็รู้เนี่ยฟังแต่เสียงเครื่องก็รู้
ใช่ เงียบกริบเลย
<laughs> เงียบกริบอ่ะ
ผมไปหมดแล้วลูกโป่งลูกหมาก เริ่มหลวมอีกแล้ว
เออ อันนี้แน่นเปี้ยนะแต่พวงมาลัยหักแล้วมันไม่คืนอ่ะ <laughs> แน่นเปี้ยหมดอ่ะ
เสียงเงียบของผมผมเสียงเครื่องดังมัน
<laughs>
ใช้งานสองแสนโล
ไอ้ รถ แปด
ไอ้รถกี่หมื่นโล
สี่หมื่นโลครับแปดปีเก้าปีแล้ว รถเก้าปีแล้วเนี่ยเข้าปีที่เก้าแล้วเนี่ย สี่หมื่นโล <laughs> จอดอย่างเดียว
ของผมสองแสนกว่า
สองแสนแล้ว
สองแสนอ่ะ
อันนี้ที่ได้สี่หมื่นโลนี่ก็คือไปจังหวัดจันทร์ <laughs> ไปจังหวัดจันทร์ไปรับลูกบ้างไปส่งลูกบ้างเลยได้สี่หมื่นกิโลถ้าไม่งั้นไม่ได้หรอก ชีวิตส่วนใหญ่อยู่แต่ในหกล้อขับแต่หกล้อขนดิน <laughs> ใครจ้าง
ผมของผมไปเหนือล่องใต้ครับ
นั่นเลยอะ วันนี้เราจะเอาคันนี้นะครับ เอา ข้ามลงไป ประเทศ กัมพูชาครับ พูดสั้นๆก็ประเทศเขมรนี่แหละ เอาไป จะข้ามข้ามลงไปพอเราพอ เราข้ามลงไปเรากลับมาเดี๋ยวเราก็จะรู้ทีนี้เราก็จะ ไม่ต้องห่วงแล้ว เราก็จะข้ามแบบ สองสามเดือนเราก็ลงไป <laughs> ใช่ไหมเสี่ยโต้ง สองสามเดือนเราก็ลงไปเองก็ได้ใช่ไหมเหมือนเสี่ยบุ๋มอ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม